สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob ค่ะลูกค้าเป็นรถปี 2020 นะคะ สีดำเงา Vivid Black ค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 12,145 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob ปี 2020 คันนี้นะคะ ตัวรถค่ะ สเปคของเขานะคะก็ MLY ค่ะ รถศูนย์ไทยนะคะ โมเดล FXBB นะคะ เป็นรถที่ผลิตเดือน 2 ปี 2020 ค่ะ Factory HDMC Thailand สำหรับ Street Bob จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 107 CUBIC นะคะ 1,745 CC ค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับของแต่งค่ะ ท่อนะคะเป็นของ Vance & Hines ค่ะ คันนี้ฟังเสียงก็รู้นะคะว่ามีแคมนะคะ คันนี้แคม 475 ค่ะ กรอง Screamin Eagle นะคะ คันนี้จูนคอม Direct Tune นะคะ FOOTBOARD นะคะ พักเท้าคนซ้อนค่ะ มีมาเรียบร้อยเป็นของ HD นะคะ เบาะตอนเดียวยาว ACS นะคะ แล้วก็ชุดโม่งนะคะลูกค้า แฮนด์สูง 10 นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์ RSD หรือว่า Roland Sands Design มือเบรคคลัตช์เป็นของ FLO นะคะ นี่ค่ะ กระจกเปลี่ยนมาเรียบร้อยเป็นของ Arlen Ness ค่ะ มีโลโก้ Arlen Ness นะคะ ยางเป็นยางใหม่นะคะ เป็นยาง Michelin Harley Davidson ค่ะ ยางใหม่อยู่เลยนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยค่ะสำหรับ Street Bob นะคะ จะมาพร้อมกับไฟหน้ากลมโต LED นะคะ ตรงกลางจะมีโลโก้ HD แบบนี้เลยค่ะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น LED เช่นเดียวกันนะคะรถปี 20 ค่ะลูกค้า เลขเกียร์ T20 นะคะฝาถังน้ำมันหัวกะโหลกนะคะ รถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยค่ะ ช่วงนี้ Street Bob ขายดีมากๆเลยนะคะ มากี่คันก็คือปลิวหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ เล็ง Street Bob ร้านเราไว้นะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของกันเลยค่ะ ยางหลังก็ใหม่เช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ยางหลังปี 23 เลยนะคะ สัปดาห์ที่ 7 ของปี 23 ค่ะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Street Bob ปี 2020 คันนี้นะคะ สามารถโทรหรือทัก LINE Official หาแอดมินได้เลยนะคะ รายละเอียดทั้งหมดลงไว้ด้านล่างค่ะ อยู่ใน description แล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ